ครับผมก็ผู้ชมทางบ้านครับ ตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่ช่วงของ Healthy Lifestyle นะครับสืบเนื่องจากช่วงที่แล้วนะครับ เราก็พูดคุยกันในเรื่องของ Anti-Aging คืออะไรนะครับเราก็ทราบไปแล้วนะครับว่าเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับจากภายในสู่ภายนอกนะครับ แต่ณตอนนี้นะครับเราจะมาดูการที่เราจะดูแลแบบไหนให้สอดคล้องกับ Anti-Aging จริงๆนะครับตอนนี้เราก็ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ อาจารย์นายแพทย์มาศไม้ประเสริฐ รักษาการคณบดีภาควิชาเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกรุงเทพครับ
เมื่อช่วงที่แล้วเราก็ได้คุยกันถึงเรื่องของ anti-aging มันคืออะไรนะ
ถูกต้องครับอาจารย์
แต่วันนี้เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเราจะพูดให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นว่า
ค่ะอาจารย์
ครับ
anti-aging เขาทำกันยังไงนะครับ
ใช่แล้วเราจะดูแลตัวเองยังไง
ใช่ ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยพี่ขออธิบายให้เห็นภาพ
อือฮึ
anti-aging ให้ชัดเจนก่อนนะว่า
ได้ค่ะอาจารย์
ครับ
แนวความคิดของศาสตร์ของการชะลอความชราเนี่ยมันต่างจากแพทย์แผนปัจจุบัน
ครับ
ยังไงใช่ไหม
นะครับ
อย่างไร
คะอืม
ซึ่ง ถ้าพี่เปรียบเทียบเป็นภาษาชาวบ้านก่อนนะครับสมมุติว่ารัฐบาลนี่นะครับให้คำจำกัดความว่า
ครับ
ค่ะ
ใครที่มีรายได้ต่ำกว่า สองหมื่น จน
อืม
คือถ้าเกิดสองหมื่น
อืม
สองหมื่น เนี่ยน่าจะอยู่ได้แต่ถ้าเกิดต่ำกว่าสองหมื่น
ค่ะ
เนี่ยคงจะลำบากละนะใครต่ำกว่า
ครับ
สองหมื่น จน ใคร สองแสน
โอ้โหรวยเลยอย่าง
อ่า
ถือว่า
ถือว่า
เงี้ยฮะ
รวยค่ะ
รวยละแล้วที่ถ้า
อ่าฮะ
สองหมื่น ถึง สองแสน ล่ะก็คือปานกลาง
ระดับปานกลาง
ปานกลาง
ปานกลางนะครับคือถือว่ารัฐบาลให้คำจำกัดความออกมาอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือเพราะถ้าเกิดให้
ค่ะ
อ๋อ
ช่วยเหลือแล้วก็ไม่ไม่ระบุอะไรเลยเนี่ย
ครับ
มันก็คงจะแยกแยะประเภทไม่ออก
ไม่
ค่ะ
นะครับ
ไม่มีใคร
อาจารย์
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสมมติว่าใครต่ำกว่า
คีเรีย อืม
สองหมื่น จนนะให้เงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่นบาทอะไรอย่างเงี้ยนะใครเกิน
อืม อืม
สองหมื่น
อืม
ไม่ให้การช่วยเหลือนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
อะไรเกิดขึ้นอ่ะสมมุติว่าน้องเป้น้องเป้มีรายได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ
อ๋อเหมือนก้าวจนเลยครับอาจารย์
อ่ะจนน้องเก๋มีรายได้ สองหมื่นหนึ่งพัน น้องเก๋เป็นไง
เอ๊ะเก๋ก็อยู่ปานกลางสิคะอาจารย์ค่ะ
ปานกลางใช่นะครับนะปรากฏว่าออพอรัฐบาลประกาศมาอย่างนี้ใครได้รับความช่วยเหลือเงิน
อ่า
หนึ่งหมื่น
หมื่นเก้าครับเป้ครับ
นะน้องเป้เพราะน้องเป้จน
โอเค
อ่ะแต่อย่างนี้ก็แสดงว่าเก๋ไม่ได้สิคะอาจารย์
นะนะครับ แล้ว น้องเก๋ไม่ได้ว่าน้องเก๋สองหมื่นหนึ่งไงนะครับสอง
อ่า
ค่ะ
หมื่นหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเอ่อเอ่อคำถามคือว่า สองหมื่นหนึ่ง กับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ยจริงๆแล้วชีวิตมันใช้ชีวิตต่างกันไหม สองพัน บาทต่อเดือนเนี่ย
ไม่แตกต่างนิดเดียวเองนะน้อง
ไม่ต่างกันเลยค่ะ
ไม่
เก๋เนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีความต่างเลยดังนั้นแล้วนี่นะครับเผลอเผลอบางทีเนี่ยนะครับน้องเป้เขาเมื่อกี้ยังเหยียบย่ำซ้ำเติมเขาหมื่นเก้าเขาจนอยู่นะเขาได้หมื่นหนึ่งเขากลายเป็นสองหมื่นเก้านะปรากฏว่าน้องเก๋ยังสองหมื่นหนึ่งอยู่ไม่ได้รับการช่วยเหลือน้องน้องเก๋กลับกลายเป็นจนแทน
นี่ <laughs> อ่า ใช
ใช่
นะครั่บ
่ตอนนี้พี่เป้จะรวยกว่าน้องเก๋แล้วนะ
ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางการแพทย์เนี่ยเมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้ช่วงนี้เราได้พูดกันถึงว่าการที่จะวินิจฉัยโรคใดโรคหนึ่งมันต้องมีกฎกติกามารยาทนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เขาก็มีการจำกัดเหมือนกันเวลาเจาะเลือดดูมันก็มีค่า สองหมื่น ถึง สองแสน ใครต่ำกว่าสองหมื่น
อ๋อ
ถึงจะบอกว่าป่วยแล้วถึงจะเริ่มให้การรักษาใคร
อืม
สองหมื่น ถึง สองแสน ถือว่าปกติใครเกิน
อืม
สองแสน ถือว่าอ่ะโอเคแข็งแรงไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงก็คือว่าคนบางคนเนี่ย
อืม
สองหมื่นหนึ่ง แต่ว่ามีอาการแต่ว่าไม่ได้รับการรักษา
คอ
เขาเริ่มมีการผิดปกติแล้วแน่ๆแต่ทางการแพทย์บอกว่าคุณยังไม่ป่วย
อืม
เพราะคุณยังไม่ต่ำกว่า
ค่ะอาจารย์
สองหมื่น นะครับบางคนเนี่ยนะครับมีรายได้
อ่าฮะ
สองหมื่นหนึ่ง แต่ต้องใช้เดือนละ สี่หมื่น อะถามว่าทำยังไงเดือดร้อนก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเล่นแชร์เอ่อเอ่อแทงหวยอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
อืม
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นงูกินหางแล้วก็วันข้างหน้าก็จนอยู่ดีถูกไหม
อ่าฮะ อ่าฮะครับ
เพราะฉะนั้นในศาสตร์ของ Anti-Aging เนี่ยเราเริ่มดูแลตั้งแต่มันยังไม่ถึง สองหมื่น ละนะครับบางคนเนี่ยอาจจะแสนห้าแสนสองหนึ่งแสนแสน
อืม อืม
เอ่อเอ่อเก้าหมื่นแปดหมื่นแต่มีอาการแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะ
เราจะดูแลให้ไปใกล้กับ
อืม
สองแสนมากที่สุดอืม
สองแสนมากที่สุดนะคำถามคือ
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดเรามีรายได้สักเดือนละสองแสนโอ้โหเขาบอกว่าคน
โอ้เหลือกินเหลือใช้เลย
คนรวยสวยทุกคนนะน้องเก๋นึกออกมา
ใช่ฮะ
ค่ะ
ไม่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 สวยก็ก็สวยได้อ่ะ
ก็ดูดีได้
ไม่ดู <chuckles>
อ่าใช่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ
ง่ายๆนะ
เช่นเดียวกันกับร่างกายเรา ร่างกายเราเนี่ยมันมีความสามารถในการซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเองอย่างดีที่สุดเลยนะ
ค่ะ
อืม
ครับ
อาจารย์
แต่เราต้องมีทุกอย่างให้พร้อม สองแสนนะพูดง่ายๆไม่ว่าจะเป็นสารอาหารในร่างกายไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
อืม อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีสารอะไรต่างๆเนี่ยถ้าร่างกายเรามีครบเนี่ยเราจะซ่อมแซมตัวเองแต่ถ้าเรามีไม่ครบเหมือนเหมือนเหมือนเรามีรายได้อยู่
อืม
หกหมื่น อย่างเงี้ยนะ
ครับ
เราจะซื้ออะไรก็จำกัดจำเขียนบางคนอยู่ได้นะแต่บางคนบอกว่าโอ้โหถ้าจะได้สักเอ่อถ้าอยากจะไปเอ่อซื้ออะไรดีๆมาเอ่อสักแสนแปดอย่างเงี้ย ไม่ไม่กล้าละ
มันไม่อิสระไงครับอาจารย์ใช่
ไม่ไม่ไหวแล้วนะคะอืม
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยมีคำจำกัดการตรงที่ว่าถ้าเอ่อร่างกายเราอยู่ในสภาวะที่ใกล้เคียงกับ
ไหมฮะ อืม
สองแสนเนี่ยเขาเรียกว่าภาวะสุขภาพสมบูรณ์
อืม
อื
สูงสุดหรือ
โอ้
ม
optimal health นะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดใครต่ำกว่า สองหมื่น คือป่วย
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเปรียบเทียบใครต่ำกว่า
ค่ะอาจารย์
สองหมื่น เนี่ยคือสีดำคือคือป่วยละเป็นดำแน่ๆแต่ถ้าเกิดเกิน
อืม
สองแสน ขึ้นไปคือสีขาวอ่ะอันนี้รอดตัว
อ่าอยู่ระหว่างระหว่าง
อือฮึ
สบายแน่ๆแต่ไอ้ตรงที่แบบ
อืม
ตรงกลางนี่สิคะ
ตรงกลางเนี่ย
อืม
ใช่ไหมคะ
คือสีเทา
ระหว่างนี่แหละ
อาจารย์
ไงสีเทาหมายความว่าไม่ดำ
อืม
แล้วก็ไม่ขาว
แล้วก็ไม่ขาวแล้วเป็นอะไรเป็นเทาๆนึกออกไหม
อ่า
ค่ะ
ไม่ป่วยแต่ก็ไม่แข็ง
ไม่ได้
อ่
แรง
ดี อา
แล้
า
ค่ะ
วไปไหนคนกลุ่มนี้ตกไปอยู่ในตะกร้าของของเอ่อเอ่อจิตแพทย์หรือกินยานอนหลับกินยาคลายเครียดไปคือมีอาการอะ
อ่าฮะ เหมือนเมื่อกี้ที่เราคุยกันไปอ่ะอืม
ใช่ค่ะ
แต่ไม่รู้เป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็หาสาเหตุอะไรก็ไม่เจอ
ค่ะ
อืม
ซึ่งภาวะอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นนะยกตัวอย่างเช่นเราเรียกภาวะ
อืม
suboptimal health หรือภาวะใต้สุขภาพสมบูรณ์สูงสุด
ครับ อืม
ยกตัวอย่างเช่นอะไรรู้ไหม
อืม
ครับ
ตื่นสาย
อืม
อืม
บางคนบอกเฮ้ยตื่นสายนี่เป็นอาการอันนึงนี่เหรอนะ
ใช่นั่นสิคะ
อืม
มันเป็นภาวะฮอร์โมนบางอย่างแปรปรวน
ค่ะ
บ่ายๆง่วงนี่เกี่ยวไหมครับอาจารย์
ใช่นะนั่นแหละมีส่วนเลยนะครับอ้วนง่ายขึ้น
อ๋อเหรอฮะ อ่าฮะ
โอ้อาจารย์
นะครับมีริ้วรอยแก่ก่อนวัยเป็นสิวในวัยผู้ใหญ่เคยเจอไหมผู้ใหญ่บางคนสิวขึ้นบอกอุ้ยหน้าเด็กไม่ใช่แล้วนะครับเป็น
อ๋อ อืมอืม
อาค่ะ
ความคิดที่ผิดนะมันบ่งบอกว่าสุขภาพภายในของเราต้องมีปัญหาแน่ๆมันถึงเป็นสิวในวัยที่ไม่ควรจะเป็นนะครับหรือ
อืม
อืม
บางคนเป็นผื่นไร้สาระรู้จักผื่นไร้สาระไหมน้องเก๋
ค่ะ
คือเป็นผื่นขึ้นเป็นผด
ผื่นตามตัว
ไปหาหมอหมอบอกแพ้
ไม่มีสาเหตุใช่ไหมคะ
เออแล้วแพ้อะไรเปลี่ยนเครื่องสำอางก็ไม่เปลี่ยนเครื่องสำอางก็ไม่เออเออยาสระผมครีมเคิร์มมีอะไรแปลกใหม่ไหมไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เลยสุดท้ายหมอก็ไม่รู้ว่าแพ้อะไรคนไข้ก็ไม่รู้ว่าแพ้อะไร
เออ เออแพ้ง่ายคันง่ายอืม
แล้วเอายาไปทาหายหยุดหาย
ค่ะ
สเตียรอยด์ทา
เอ่อหยุดยาเห่อเหมือน
อืม
แล้วก็เป็นอีก
เดิมใช่พี่จะ
นั้น
ค่ะ
เรียกว่าผื่นไร้สาระนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งพวกนี้เราเริ่มพบว่ามันมีต้นเหตุที่เกิดจากภายใน เกิดจากความไม่สมบูรณ์
อือฮึ
เกิดจากความที่มันไม่ถึง สองแสนนะแต่มันไม่ต่ำกว่า
อืม
สองหมื่นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ภาวะเหล่านี้เนี่ยสามารถแก้ไขได้ ถ้าเราปรับทุกอย่างให้มันดีขึ้น
อืม
เอ๊ะอาจารย์คะ แล้วอย่างนี้ที่อาจารย์ว่า healthy aging เนี่ย มันมีวิธีการตรวจไหมคะว่า
อ่าใช่
ควร
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการตรวจแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเรามี
ค่ะ
criteria สองหมื่นสองแสนนั่นใช่ไหม
อืม
ค่ะ
วันนี้ตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ได้ป่วยเราก็ใช้ criteria นั้นไม่ได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับการตรวจเช็ควัดของ
ค่ะ
Anti-Aging ก็มีวิธีการตรวจเช็ควัดเช่นเดียวกัน ซึ่งการตรวจเนี่ยจะตรวจละเอียดกว่าการตรวจ
อืม
อืม
แบบแพทย์แผนปัจจุบันทั่วไป
แผนปัจจุบันค่ะ
เราจะดูกันถึงระดับสารอาหารในเลือดนะ
โอ้โห
ดูถึงระดับอนุมูลอิสระความเครียดในเลือด ดูถึงระดับฮอร์โมน ดูถึงระดับสาร antioxidant ดูถึงระดับของสารสื่อประสาทสารต่างๆ
ครับ ครับ
ดูถึงการอักเสบ
อืม
ดูถึงภาวะต่างๆ ซึ่งเรามีวิธีการตรวจที่ละเอียดและลึกซึ้งกว่านั้นเยอะมากนะครับ
อื้อฮื
เพราะเนี่
อืมค่ะ
อ
ยเรามีเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ แต่ไม่ใช่การตรวจโดยแบบแพทย์แผนปัจจุบันทั่วไป
อืม อืม
นะครับ
ค่ะอาจารย์ แล้วเมื่อเราทราบแล้วค่ะว่าผลผลตรวจเราออกมาเป็นยังไงเนี่ย
อืม
แล้วเราต้องทำยังไงต่อคะอาจารย์มีแนวทางการรักษายังไงคะ
อ่า อ๋อโอเค หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะว่าเอ๊ะ
อะฮะ
anti-aging เขารักษากันยังไงเขาดูแลกันยังไง แล้วเขาทำยังไงบ้าง
ครับ
เพราะว่าพวกเราก็จะคุ้นเคยกับการรักษาแบบแพทย์แผนปัจจุบันใช่ไหมนะ
ค่ะอาจารย์
anti-aging ก็ไม่แตกต่างจากแพทย์แผนปัจจุบันหรอก แต่ว่าวิธีการรักษาประหลาดกว่าแพทย์แผนปัจจุบัน
อืม
<laughs>
ค่ะ
นะครับ
ยังไงครับอาจารย์
เพราะว่าแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยนะครับเวลาเรารักษาเนี่ยเวลาเราป่วยนะไปหาหมอเนี่ยบทบาทของการหายขึ้นอยู่กับหมอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์วินิจฉัยถูกไหมสั่ง
อืม
อืม
ยาถูกไหมผ่าตัดเก่งไหมถูกไหม
ค่ะ
อืม
คนไข้นอนเฉยๆนะให้หมอผ่าตัดแล้วก็นอนรอจนกว่าจะหายคนไข้ให้ความร่วมมือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พอ
อ
ค่ะ
แต่ใน
า
anti-aging เนี่ยนะครับเจ้าตัวต้องดูแลตัวเองถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
หมอมีบทบาทแค่
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
น้อยมากนะคะ
ดังนั้นแล้วนะครับเรื่องราวของ anti-aging เป็นเรื่องราวของทุกๆคนที่ต้องมีความรู้ในการดูแลตัวเองทั้งนั้น
อืม
หมอเป็นเพียงแค่คนช่วยแนะ guideline หรือค้นหาอะไรที่ลึกซึ้งละเอียดอ่อนมากกว่านั้นนะครับเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าให้เห็นภาพง่ายๆว่าไอ้
ค่ะ
ครับ
ศาสตร์ของ anti-aging เนี่ยเขาดูแลตัวเองกันยังไงบ้างนะครับอันดับหนึ่งเลยเนี่ยนะครับการที่เราจะดูแลสุขภาพให้สมบูรณ์สูงสุดนี่นะครับเขาตรวจเช็คสุขภาพประจำปีก่อน
ค่ะ อืม
นะหลาย
อืม
ค่ะ
คนจะสงสัยเอ๊ะตรวจเช็คสุขภาพประจำปีก็ทำอยู่แล้วสินะครับ
ตรวจตรวจยังไงบ้างอืม
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าตรวจเช็คสุขภาพประจำปีเสร็จปุ๊บเราจะเป็นคนแข็งแรงนะแต่ตรวจเช็คสุขภาพประจำปีเนี่ยเพราะว่าเราต้องมั่นใจก่อนว่าถ้าเราจะเป็นคนสีขาวเนี่ยคือเป็น optimal health เนี่ย
อืม อะฮะครับ อืม
ค่ะอาจารย์
เราต้องไม่ใช่คนสีดำคือไม่ได้ป่วย
อืม
ดังนั้นเนี่ยการตรวจเช็คสุขภาพประจำปีเนี่ยเพื่อหาสาเหตุของโรคภัยไข้เจ็บที่อยู่ภายใน แล้วเราหาสาเหตุไม่เจอ
อืม
ถ้าป่วยก็ต้องรักษาก่อนไม่ใช่การแพทย์แผนปัจจุบันไม่ดีนะนะครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าป่วยต้องรักษาก่อน คนบางคนมีภาวะผิดปกติบางอย่างแต่ไม่แสดงอาการ ดังนั้นการตรวจเช็คประจำปีเนี่ยก็จะช่วยค้นหาได้
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วเมื่อเรามั่นใจว่าเราไม่ป่วย เราเป็นสีเทาๆแล้ว เราจะทำตัวเองให้เป็นสีขาวนะเขาก็จะหนึ่งนี่นะครับกก็ต้องลดปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดการเจ็บป่วยหรือความชรา ปัจจัยเสี่ยงเหล่านั้นเนี่ยส่วนใหญ่คืออนุมูลอิสระนะ
อืมครับ
อืม
ลดอนุมูลอิสระไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างรู้จักไหมอนุมูลอิสระตัวการสำคัญ
ก็พวก อ่า ถ้าเกิดเป็นปัจจัยภายนอกนะอาจจะเป็นพวกแสงแดด
แสงแดดอ่า
อ่าอย่างเงี้ยครับหรือว่าบุห่รี่
บุหรี แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ใช่ไหม
อา
อ่าใช่
คะค่ะ
ถ้าจากตัวเราก็ต้องพักผ่อนเพียงพอ ออกกำลังกายอา
กาแฟ นะแล้วก็มลพิษมลภาวะยาหรือสารเคมีต่างๆ
ครับผม
เหล่านี้เนี่ยนะครับ
เลี่ยงเลี่ยงเสีย
พยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดนะครับ
ครับ
อืม
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยครับบูสต์ตัวเองนะไล่ศัตรูไป สอง เพิ่มทหารในตัวเรานะทหารใน
อืมค่ะ
อืม
ตัวเราก็มาจากอาหารแหละเพราะฉะนั้นในไฮจิ้งเนี่ยจะดูแลเรื่องของอาหาร
ครับ
ค่ะ
นะ
อืม
อาจารย์
อาหารการกินกินอย่างไรนะครับ
สารเสริมอาหาร
ใช่ แต่ว่าคนส่วนใหญ่นี่นะครับมักจะไปให้ความสำคัญกับอาหารที่เรากินนะใน
อืม
อืม
Anti-Aging เนี่ยเราดูแลทั้งวิธีการกินกับอาหารที่เรากินสำคัญพอกันนะคนส่วนใหญ่ไปใส่ใจว่ากินผักกินผลไม้กินนู่นกินนั่นกินนี่กินอาหารที่มีประโยชน์แต่ไม่ได้สนใจว่าแล้วกินยังไง
อืม อืม อืม
มื้อเช้า
อืม
อืม
กินยังไง มื้อกลางวันกินยังไง มื้อเย็นกินยังไง
เออ
จะกินถี่ดีหรือกินห่างดี เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมีรายละเอียดมีเอ่อมีส่วนปลีกย่อย ซึ่งแต่ละคนมีวิธีการทานที่ไม่เหมือนกันนะครับ
โอ้โฮ
อืม
เขาบอกว่าอาหารที่เราทานนี่นะครับนะสำคัญพอๆกับวิธีการทาน
อื
นะคนส่วนใหญ่
ม
อืม
ไปไปคอยแต่สนใจแต่เรื่องของว่าจะกินอะไรกินตัวนั้นกินตัวนั้นกินตัวนี้แต่ไม่ได้สนใจว่าแล้วทานยังไง
อือๆ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้เราจะมานำเสนอในรายการนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ
โอ้โฮ
ค่ะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมีบทบาทสำคัญไม่แพ้กับการทานรับประทานอาหารก็คือเรื่องของอาหารเสริมนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
อาหารเสริมเนี่ยนะครับในแง่ของการเจ็บป่วย คือถ้าเกิดแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยอาจจะดูเหมือนเมียน้อยนะเหมือนเมียน้อยก็
อืม
ค่ะ
คือว่าถ้าเจ็บป่วยเนี่ยก็ต้องรักษาด้วยแพทย์แผนปัจจุบันด้วยยาด้วยสารเคมีด้วยการผ่าตัดด้วยการฉายแสง อันนั้นคืออันดับหนึ่งนะ
อืม
ค่ะ
อาหารเสริมไม่ใช่ตัวหลักในการรักษาโรคแต่อาจจะใช้
อือฮึ
อืม
ช่วยเสริมได้เหมือนเมียน้อยไงนะครับไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับแต่มีก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับนะนั่นคือแพทย์แผนปัจจุบันถ้าเจ็บป่วยเป็นแบบนั้น
อือฮึ อืม อา <chuckles> อะฮะ ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เจ็บป่วย เราอยู่เป็นสีเทาๆแต่เราอยากเป็นสีขาว
อะฮะ
ใครบอกว่าฉันแข็งแรงได้โดยไม่ใช่อาหารเสริม คุณกำลังเข้าใจผิดผิดนะครับ
ยากแล้วยาก
อืมผิด
เหตุผลเพราะอะไร
แล้วผิด
ใช่ไหม
รู้ไหมครับ เพราะว่าคนหลายคนอาจจะเข้าใจว่ากินอาหารหลักสามมื้อห้าหมู่ก็เพียงพอพอไหมพอไปถามคุณหมอที่ไหนก็บอกว่าพอ
อืม
ค่ะอาจารย์
นะคุณหมอไม่ได้ผิดนะครับ เพราะคุณหมอตอบอยู่บนพื้นฐานของการเจ็บป่วยนะครับ
อืม
อืม
เอ่อไอ้สองหมื่นของอาหารเนี่ยคือ อาร์ ดี เอ คือปริมาณสารอาหารที่ร่างกายต้องการต่อวัน
ครับ
นะ
ตอนค่ะ
กินสามมื้อห้าหมู่ทำให้เราไม่ป่วย แต่ไม่มากพอที่จะทำให้เราแข็งแรงเพราะ
อ๋
อืม
ระดับที่จะแข็งแรงต้องใช้ถึง
อ
สองแสน
ค่ะอาจารย์
ดังนั้นอาหารเสริมจึงมามีบทบาทตรงนี้
อืม
ดังนั้นนี่นะครับอาหารเสริมจึงมีบทบาทที่สำคัญมาก ในแง่ของการที่จะทำให้เรามีสารอาหารต่างๆ ในระดับกระแสเลือด
อืม
ถึง สองแสน แล้วร่างกายมีความพร้อมในการต่อสู้หรือป้องกันอันตรายอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
นอกจากนี้แล้วเรื่องของการออกกำลังเรื่องของการนอน เรื่องของการพักผ่อนเรื่องของการคลายเครียด ก็ล้วนแล้วแต่มีบทบาทไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะครับ แล้วถ้าเราทำเต็มที่ตรงนี้แล้วยังไม่ดีขึ้น ทางการแพทย์ก็จะมาช่วยนะครับอาจจะช่วยในเรื่องของการให้ฮอร์โมนเสริม
ค่ะ
ในเรื่องของการให้อาหารเสริมต่างๆ ที่เฉพาะเจาะจงกับแต่ละบุคคลมากขึ้น
ค่ะ
อืม
รวมไปถึงการใช้นวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งกำลังจะมีแน่ๆในอนาคตคือเรื่องของสเต็มเซลล์นะครับ
อือฮึ โอ้อันนี้น่าสนใจ
อืมอันนี้
หรืออย่างแพทย์ทาง
มากครับ
ได้ยินมาเยอะนะคะ
เลือกนะครับมีเรื่องของศาสตร์พลังงานศาสตร์หรืออะไรโอ้เยอะแยะมากมายไปหมดนะครับซึ่งเราจะนำสาระดีๆ
ค่ะ
เหล่านี้มานำเสนอในรายการ Smart Lifestyle ที่นี่แหละ
โอ้โหเห็นไหมครับ
นะครับ
โอ้
จริงๆต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่ให้เกียรติกับเรานะครับแล้วก็น้องเก๋เชื่อไหมว่าผู้ชมทางบ้านคงจะเป็นเหมือนเราเลยกับการที่เราได้รับข่าวสารได้รับข้อมูลดีๆนะครับเพราะว่า เริ่มต้นตั้งแต่รายการเลยก็เรื่องของ Anti-Aging News ใช่ไหมครับที่อัปเดตมาว่าเราเราจะได้รู้ว่าการที่เราเข้าใจมากขึ้นนะครับดูแลตัวเองยังไงรักษาตัวเองยังไงแล้วก็ปรับวิถีชีวิตยังไงนะครับ
ค่ะสำหรับในช่วงถัดไปนะคะเราก็จะมาพูดคุยกับอาจารย์หมอมาศนะคะเกี่ยวกับเรื่อง ริ้วรอยที่เกิดบนใบหน้าเราหรือว่าการแก่และเกิดอะไรขึ้นกับใบหน้าเราบ้างแล้วเราจะทำอย่างไรที่จะรักษาตรงนี้ไม่ให้เกิดขึ้นโดยที่ไม่ต้องศัลยกรรมนะคะเราพบกันในช่วงถัดไปค่ะ